ดีเลยนะครับเป็นแบบโรมันแบบดีๆสวยๆเลยแบบ
รู้ไหม ว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหน
ประมาณ 3 ดาวถึง4 ดาว ใช่ครับผมนะ
ความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไหร
เสร็จแล้วผมก็เดินขึ้นมาปุ๊บกับผู้ช่วยคือผมเป็นไกด์ต้องมีผู้ช่วยเป็นคนเกาหลีด้วยซึ่งเขาดูแลตั้งแต่ลูกค้าแล้วก็คอยแบบช่วยเหลือผมประสานงานต่างๆผมก็ขึ้นไป
และที่ทำให้เราสองคนเริ่มหวั่นไหว หรือจะเป็นในตอน
เขาพูดแบบว่าเหมือนแกล้งผมรู้หรือเปล่าว่าโรงแรมเนี้ยมีผีนะ
คนต้องนอนเสียใจ เมื่อในตอนที่เราต้องไกล
คือพอพูดถึงโรงแรมนี้ปั๊บผมจำชื่อโรงแรมไม่ได้นะฮะ
ทำให้ผมได้ดู
ผมไปทำให้เขาครั้งเดียวคือพูดถึงโรงแรมนี้ปั๊บทุกคนก็จะพูดเลยว่าอุ้ย
ว่าคิดถึงแต่คุณ และในตอนนี้
มีของ
ในเวลานี
มีของ ผมก็แบบเฮ้ยโรงแรมมีของอะไรอย่างเงี้ย
้ ล่วงเลยมานานเป็นปี
ผมก็แบบนึกในใจว่าเฮ้ย
ให้ดวงดาวนั้นเป็น
คือยังไงคงไม่ทำชาวต่างชาติหรอกมั้ง
เหมือนพยานรัก
นะครับแล้วก็ผม
ขอสัญ
จะทำยังไงเราก็ไม่รู้เราอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบเป็นอะไรอะไรเงี้ยครับ
ญา ว่าจะรักเพียงคุณ
ผมก็ได้นอนในห้องนอนมันก็จะเป็นแบบเป็นเลื่อนสไลด์เป็นกระจก
ว่าจะรักแค่คุณ
นะครับผมก็นอนปุ๊บ
ว่าจะรักแค
หลับไปเรียบร้อยทุกคนก็หลับ่
คุณ
เสร็จแล้วผมก็หลับไปเลยครับผมหลับแล้วก็ฝัน
เท่านั้น นานแสน
ซึ่งผมแบบคือสวดมนต์เรียบร้อยแล้วไงว่าฟังเพลงสวดทุกอย่างแล้วแบบมาหลับครับ
นาน ก็จะรักเพียงคุณ
แล้วก็ฝันครับผมฝันว่าผมน่อนอยู่บนเตียงคนไข้
ก็จะรักแค คุณ ก็จะม
อยู่บนีเตียงคนไข้เลยครั่บผม
แค คุณ
แล้วผมก็เลยแบบว่าเฮ้ยี
คนเด
เราจะตายหรือเปล่าเพราะว่าคือถ้าฝันว่าเหมือนเราป่วยมันไม่ดีอ่ะ
ยวเล ย บ๊ายบาย